optimize หรือว่า utilize สายเนี่ยได้ดีขึ้น นะครับการจัดการมันทำได้ง่ายขึ้นเพราะว่าจำนวนสายมันน้อยลงลองนึกภาพว่าถ้าผมมีสายแบบนี้หนึ่งเส้นต่อหนึ่งบ้าน โทรศัพท์ทั่วประเทศมีล้านเบอร์คุณคิดดูล้านเส้นเนี่ย10 คนโอบยังไม่รอบเลยอ่ะ ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นดิจิตอลเนี่ย ผมมี fiber optic เส้นเดียวจะวิ่งกี่เท่าไหร่ก็ได้แชร์เข้าไป ถูกไหมครับขนาดมันก็เล็กลงอุปกรณ์มันก็เล็กลง นั่นคือข้อดีของมันในอนาคตไอ้ระบบแบบนี้ มันจะเข้าไปแทน switching ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ทั้งหมด เพราะปัจจุบันไอ้สวิตช์แบบนี้ไม่ถูกผลิตแล้ว เขาเลิกผลิตแล้ว มีแต่ของในสต็อกเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยไอ้ระบบพวกนี้มันจะถูกแทนที่ด้วย VoIP ทั้งหมดเป็น voice over IP ทั้งหมด นะครับ ตัวอย่างของการใช้ voice over IP กับระบบโทรศัพท์ที่เราเห็นกันชัดที่สุดปัจจุบันประเทศไทยยังเป็น switching อยู่ 008 009 หรือ Pinphone ไอตัวโทรศัพท์ต่างประเทศที่เป็นการแล้วขูดๆแล้วโทรไปเมืองนอกได้ใครเคยใช้ไหมครับโทรทางไกล 008 009 รู้จักไหมครับรู้จักเนาะไอพวกนั้นนะครับเป็น IP phone คือผมโทรด้วยโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูพวกนั้นเป็น IP phone คือตรงกลางเป็น IP phone นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยแทนที่คนที่เปลี่ยนจากเดิมเนี่ยนะครับคนที่เปลี่ยนคือสวิตช์ คือนี่โทรศัพท์บ้านใช่ไหมครับผมเสียบสายเสียงจะเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟฟ้าส่งไปที่ชุมสายและชุมสายเป็นคนเปลี่ยนจาก อนาล็อกให้กลายเป็นดิจิตอล แต่ในส่วนของ IP phone เนี่ยนะครับ IP phone เนี่ยตัวเครื่อง คอมพิวเตอร์หรือตัวโทรศัพท์ของมันเองมันจะมีโทรศัพท์ IP phone เลยนะครับตัวโทรศัพท์ IP phone เนี่ยสายที่เสียบไม่ใช่ RJ11 แต่เป็น RJ45 คือสายต่อคอมพิวเตอร์เลยอะสายแลนเลยนะมันคือแลนเลยอะแล้วเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วก็เซตเอาไว้ให้ login นะครับแล้วก็เสียบปุ๊บยกหูก็คือโทรได้เลย นะครับ ตัวโทรศัพท์ตัวนี้เนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นตัว encode เลยตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำการ แปลงนะครับจากสัญญาณเสียงอนาล็อกหรือสัญญาณไฟฟ้าเนี่ยให้กลายเป็นดิจิตอลเลยแต่มันยังไม่จบแค่นั้นจากที่เปลี่ยนเป็นดิจิตอลปั๊บของสวิตช์คือส่งแบบนี้ไปเลยถูกไหมครับแต่ของเป็นของ VoIP ไม่ใช่ VoIP ต้องทำการ tag ก่อนเปลี่ยนให้เป็น packet tag นี่คือเป็นตัววิธีเป็นการเป็นอุปกรณ์บอกอุปกรณ์ก็ไม่ใช่ มันเป็นโมดูลเลยนะครับที่เปลี่ยนจากดิจิตอลให้กลายจากดิจิตอล0101ธรรมดาให้กลายเป็นรูปแบบที่เป็น packet ที่ส่งผ่านอินเทอร์เน็ตโปรโตคอลได้ นะครับ ฉะนั้นตัวเครื่องจะเปลี่ยนจากสัญญาณเสียงไฟฟ้าเนี่ยนะครับที่เป็นอนาล็อกให้กลายไปเป็น packet แล้วก็ส่งผ่านไปอินเทอร์เน็ตนะครับ แน่นอนเนื่องจากการทำอินเทอร์เน็ตเนี่ย การส่งข้อมูลบนผ่านสายพวกนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ อย่างที่ผมบอกเราแชร์ใช้เยอะแยะถูกป่ะครับ <coughs> ผมจะรู้ได้ไงว่ามันหาย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วโอกาสที่มันจะหายเนี่ยมีนะครับโอกาสที่มันจะหายเนี่ยมีนะครับดังนั้นประเด็นที่เราจะต้องห่วงมากเมื่อเราต้องการจะเอา VoIP มาใช้ในสถานการณ์จริงเช่นผมจะขายมุทรูจะขาย VoIP เนี่ย นึกง่ายๆนะสมมติ True จะขาย VoIP เนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างสิ่งแรกเขาต้องดำเนินการเลยก็คือ 1. การันตีให้ได้ว่าเสียงที่ใช้ในโทรศัพท์นั้นจะต้องมีคุณภาพดีพอยอมรับได้ ปัจจุบัน True ขายแล้วเป็น TrueNet Talk รู้จักใครรู้จัก TrueNet Talk บ้าง แต่ไม่คิดตังค์เพราะคิดตังค์ไม่ได้ เพราะการันตีคุณภาพของเสียงไม่ได้ ประเทศไทย Regulator หรือกสทช.เองยังไม่มีมาตรฐานในการกำหนด คุณภาพของ VoIP ครับ พระจอมเกล้าธนบุรีเลยกลายเป็นความหวังเดียวของเขา นะครับก็เดี๋ยวก็ลองดู <laughs> จะได้หรือเปล่านะ ฮะก็ คือเขาจะบอกว่าเนี่ยเราจะต้องสร้างมาตรฐานตรงนี้ขึ้นมานะครับแต่ถามว่ามันคืออะไรอันนี้พูดลำบาก นะครับอันนี้พูดลำบากเพราะว่าอะไรครับ ไอ้ network ที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่พอใช้อยู่แล้วนะฮะเขียมมันจะตายอยู่แล้วนะครับเลยบอกให้ขอใช้ VoIP หน่อยนะ ครับคือ ยังไง <laughs> มันก็พูดลำบากนะครับคือหมายความว่ามันเหมือนกับมันต้องไปจองพื้นที่ให้เขาใช้นะครับเหมือนกับสมมติบ้านผมมีอินเทอร์เน็ตเมกหนึ่งก็บอกโอเคผมใช้ VoIP ผมต้องเจียดไป 40K fix เลยนะ 40K ให้โทรศัพท์ นะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อย practical เท่าไหร่สำหรับในบางกรณีนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ 40K เพราะว่าไอเดียที่เราใช้อยู่ตามบ้านมันแชร์กันเพราะฉะนั้นสมมติบ้านผมใช้บ้านข้างๆใช้มันกลายเป็น80แล้วอะ ถูกไหมครับมันก็จะมีประเด็นอันนี้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าอันนั้น quality เหมือนคือมีโอกาสที่จะหายมีโอกาสที่จะ delay ไอจุดด่างๆเนี่ยนะฮะไอตรงนี้คือข้อมูลที่เป็นเสียงนะครับดำๆนี่คือข้อมูลอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เป็น black hole นะฮะเป็นพวกบิตเป็นพวกอะไรก็ตามนะฮะส่งมาเพียบเลยพอปุ๊บเสร็จพอมันเยอะเกินปุ๊บมันก็ไปทำให้ไอจุดด่างๆเนี่ยหายไป นะครับไอ้พวกนี้คือจุดที่หายไปนะ disappear คือหายไป แล้วบางอันเนี่ยนะฮะส่งไม่ได้ตอนนี้ก็ delay เรียก delay นะครับ delay พูดไปแล้วก็กว่าจะได้ยินใช่ไหมครับอีกพักหนึ่ง delay เนี่ยก็เป็นประเด็นปัญหาที่เราเจอเยอะเหมือนกันในโทรศัพท์นะครับ ก็ต้องทำในตรงนี้ให้ได้นะครับ ลองมาดูว่าประวัติศาสตร์ของโทรศัพท์เป็นอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้คือตัว โทรศัพท์ธรรมดานะครับ ปี 1876 นะครับ โทรศัพท์อเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบล นะครับ เปิดขึ้นมาครั้งแรก ปี 70 นะครับ มีสวิตช์ นะครับ ปี 77 นะครับ มี ทำอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะฮะนี่ Internet Protocol นะครับ แล้วก็เริ่มมี IP Phone ที่ปี 1995 นะครับ Vocal Tech นะครับผมเคยใช้บริการของบริษัทนี้ด้วยนะครับ ก็เหมือนปัจจุบันเสียตังค์นะครับ โทรเข้าบ้านได้ นะโทรเข้าบ้านได้ก็ราคาแพงกว่าปัจจุบันนิดหน่อยครับ Microsoft ก็ใช้ Net Meeting นะครับ Net Meeting มีอยู่ใน Microsoft นะครับ พิมพ์คำว่า conf นะครับ ใช่ไหมครับ conf คุณจะพิมพ์ conf แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็น Net Meeting เป็น part หนึ่งที่ใช้ใน MSN นะครับ ก็เป็นมาตรฐานของเขาเหมือนกันนะครับ เป็น H323 นี่นะ มี Net Meeting มีโปรแกรมชื่อ Net Meeting นะครับ ของ Microsoft เป็นคนทำคุยกันได้ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไปก็เป็น IP Phone นะครับ IP Phone ก็เป็น Teleconference System นะครับ ที่เราใช้กรุงเทพราชบุรีสมัยก่อน นะฮะเราก็มีระบบที่กรุงเทพกับราชบุรี แล้วเราก็ติดเป็น video conference ห้องข้างๆนี่ก็ยังมีตัวเครื่องอยู่ นะครับ เป็น video conference พวก video conference เนี่ยใช้ H323 มาตรฐานตัวเลขตะกี้เนี่ยนะครับ ในการคุยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะของ Fusion อันนี้เป็น VoIP อันนี้เป็น SIP นะครับ ใช้ในประเทศญี่ปุ่น ก็คือประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกครับ ที่มี VoIP จริง ๆ ใช้เลย นะครับ VoIP จริง ๆ ใช้เลย ครับ แล้วก็เขาก็มีมาตรฐานเกิดขึ้นนะครับเพิ่งเกิดมาเมื่อไม่ถึง 10 ปีนี้ มาตรฐานที่เราต้องรู้จักก็คือมี H323 กับ SIP นะครับ H323 เป็นมาตรฐานที่เกิดขึ้นมาจากฝั่งโทรศัพท์ นะครับ ฝั่งโทรศัพท์เป็นคนคิด เนื่องจาก VoIP มันเป็นการผสมกันระหว่างสองโลก โลกหนึ่งคือโทรศัพท์ อีกโลกหนึ่งคือคอมพิวเตอร์ นะครับ โทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์ นะครับ การที่เอาสองโลกนี้มารวมกันได้นะครับ มันต้องมีมาตรฐานในการคุย ประเด็นก็คือ เนื่องจากมันเป็นโทรศัพท์ โทรศัพท์ก็คิดระบบนี้ขึ้นมาก่อน เป็นมาตรฐานอันนึงขนาดก็เริ่มเทิ่มเลยนะฮะ ความหนาของมาตรฐานคือ 1,400 หน้า การที่จะไป follow ตามมาตรฐานนั้นได้คือเอาคอมพิวเตอร์ไปต่อโทรศัพท์ คือโทรศัพท์ก็ยื่นมาก่อน ฉันเป็นเจ้าของ ฉันก็ตั้งมาตรฐานเปรี้ยงขึ้นมา ความหนาของมาตรฐานคือเป็นหนังสือหนา 1,400 หน้า ถ้าคุณจะเอาคอมพิวเตอร์มาต่อโทรศัพท์อ่านไป 1,400 หน้าแล้วค่อยมาคุยกัน นะครับ พอคอมพิวเตอร์เห็นก็อึ้งทำอะไรไม่ถูก <laughs> นะครับ ก็เลยตั้งมาตรฐานขึ้นมาอีกอันหนึ่งตามเข้ามา ทำหน้าที่คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันทีเดียวคล้ายๆกันตั้งชื่อว่า SIP แต่ SIP เนี่ยมาทีหลังตอนที่อันนี้เสร็จแล้วเนี่ยอันนี้เพิ่งเป็นฉบับร่างเท่านั้นเอง ตอนที่ตัวนี้ final แล้วเนี่ยตัวนี้เพิ่งฉบับร่างเท่านั้นเอง นะครับร่างออกมาเป็นระบบเป็นมาตรฐานหนึ่งซึ่งเชื่อมบอกว่าถ้าคุณจะเอาโทรศัพท์มาเชื่อมกับ SIP ไอ้โทรศัพท์เชื่อมอินเทอร์เน็ตทำแบบนี้นึกออกไหม คือเหมือนกับอยู่คนละฝั่งแล้วก็ตั้งคนละมาตรฐาน เนื่องจากไอ้ตัวนี้มันเยอะ มันยาก นะครับ แต่มันมาก่อนฉะนั้นบริษัททั้งหลายพวก VO ไอตัว video conference ที่เราใช้อยู่เนี่ยจะใช้มาตรฐานนี้